อ้าว พี่อันฝากเก็บหน่อย ขี้เกียจลงจากที่นอนละ โมโมโมดูมันดูมัน โม มึงลุกขึ้นมาดูมัน
อะไร
โอ้มึงพรอดรักกันดีเหลือเกินอีสองตัวนี้
โอ้โห อะไรจะรักกันขนาดนั้น
มา มึงไม่เห็นนะเขารักกันปานจะเกินกิน นี่ลูกตุ๊ดแท้ๆ ลูกตุ๊ดหรือเปล่านะ รถตนซ่อมซ่อมเสร็จวันไหน
เดี๋ยวไปดูอีกทีวันจันทร์ ไม่รู้แม่งจะได้ นึกว่าแม่งเปลี่ยนแบตแล้วติดเลยเนี่ยเปลี่ยนเสร็จไม่ติด
อ้าว
จอดค้างเลย
เปลี่ยนแบตไม่เสร็จมันก็ต้องเช็คหัวเทียน
ทำไมท่านถึงใจร้ายขนาดนี้ ท่านแม่
เจ้ามีสิทธิ์พูดได้ยังไง
นางฉัน อุตส่าห์หาบ้านเขยดีๆให้ฉันยังเลือกมากอีก
นั่งฉันต่ำ
นี่มันไม่ต้องบอกไอ้นี่
ท่านพี่
นั่ง
เรื่องแต่งงานขึ้นอยู่
ต่ำ
ไม่รู้มันทำจมูกหวานดิ
กับพ่อแม่ การแต่งงานที่ท่านพ่อจัดให้
ฉัน อะไรเนี่ย
ข้าหน้าไม่เหมือนท่านการแต่งงานที่ท่านพ่อจัดให้ข้ายอมแต่งอย่างว่าง่าย
ฮะ
จะได้แต่งกับเศรษฐีเมืองชิงหยางเป็นภรรยาเอก แต่ท่านพ่อกลับให้ข้าแต่งเป็นภรรยารองของตาแก่ มันเหมือนกันที่ไหน
นี่
เสือ เสือ
ลูกทรพีต่อให้เจ้ายอมหรือไม่ยอมแต่งยังไงเจ้าก็ต้องแต่ง
ท่านพ่อถ้าท่านบังคับข้าอีกข้าจะโขกหัวตายตรงนี้เลย ข้าจะให้คนทั้งโลกได้เห็นว่าพ่อข้าเป็นคนใจร้ายถึงเพียงนี้
นี่เจ้า
เออไข่หมดแล้วจริงด้วย
เอา
ถ้าเจ้าไม่ยอมแต่งกับท่านมา
เอาพริกให้หน่อย
ข้าจะให้เจ้าแต่งกับ
พริก
อืม
ขอทานที่ต่ำต้อยที่สุดในใต้ล่า
ไข่หมดละ
ข้าจะให้เจ้าแต่งกับขอทานที่ต่ำต้อยที่สุดในใต้ล่า
ฮะ
ต่อให้ต้องแต่งกับขอทานข้าก็ไม่มีวันยอมเป็นภรรยารองของใคร
ได้
เจ้าน่ะเจ้าด้านน่ะ
ข้าเหรอ
มา มาดิ เจ้า เจ้าอยากได้เมียไหม
บังอาจมาล้อเล่นกับข้า เอา
เสือ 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 ท่านแม่ จากนี้ข้าไม่ได้อยู่กับท่านแล้วท่านต้องดูแลตัวเองให้ดีได้หรือไม่ เราไปขอร้องพ่อเจ้าอีกครั้งเถิดนะดีไหม ช่างเถอะ ข้าไม่อยากขอร้องเขาแล้ว เสือ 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 ท่านแม่ เสือ คิดไม่ถึงว่าท่านเจ้าจะยกลูกสาวคนโตให้แต่งกับขอทาน
ได้ยินว่าเดิมทีน่ะจะยกให้เป็นเมียรองของท่านมาแต่ลูกสาวคนโตไม่ยอม ทำให้ท่านเจ้าโมโหอย่างมากจับนางให้แต่งกับขอทานนะ
ข้าว่านะ นางไม่มองการไกลเลยถึงแม้ท่านมาจะแก่ไปหน่อยอย่างน้อยก็ร่ำรวยล้นฟ้าแต่งกับเขาก็อยู่สุขสบายร่ำรวยไปทั้งชาติแต่นี่กลับแต่งกับขอทานสกปรกต่ำต้อยชีวิตจะดีได้ยังไงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ อยู่ได้ยังไงเนี่ย
ประเด็นที่น่าสนใจใช่
เออ ขอถามครั้งสุดท้ายไม่เสียใจนะ
ไม่เสียใจ ไป กลับบ้านกัน
งานมาแล้วจ้ะ
จะถึงในสองนาที เวลา ศูนย์สาม สามศูนย์ พี เอ็ม เส้นทางนี้ไม่มีค่าผ่านทาง
เราไปนั่งข้างนอกกันดีกว่าเนาะ
ไป
มันร้อนเนาะ
ไปไหม
ไปดิ กลางโต๊ะเลย หน้าบ้าน ข้างข้างบ้านเลย กลางโต๊ะข้างบ้านเลย โม โม โม
เดินออกไปเขาไม่พูดแล้วอ่ะ
เสียใจเนาะ
อืม
เดี๋ยวตอนไปส่งลุงอ่านมึงสะพายกระเป๋าไปก่อน ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวนั่งไม่ได้
ได้ได้ อืมดูตัว
อ๋อกูต้องกูต้องนั่ง กูต้องนั่งท้ายดิ
ทำไม
กูต้องเป็นคนสะพายกระเป๋า
ทำไมอ่ะ
แล้วลุงอ่านมึงขี่รถไง
แล้วหมูก็นั่งได้ นั่งได้ไม่เป็นไร ไม่ต้องบอก เมื่อกี้รักกันดีนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ถึงภูเก็ตแล้วเหรอ
มาตั้งหลายวันแล้ว
เนาะนึกว่ายังอยู่สุราษฎร์
ตั้งแต่วันที่สอง
ไม่ว่าในกล่องพลาสในกล่องพลาสติกไออันมันยังไอถุง
มา
ถุงต่อยมวย ไอที่ว่ามันเป็นกระสอบกระสอบลมมัน
เออ
ถึงว่า ถ้าว่าถ้านึกว่าป้ายังอยู่สุราษฎร์แล้วว่าจะให้ส่งมาให้หน่อย เต็ก
มาแล้วเดี๋ยวไปอีกนู่นทำบุญร้อยวันนู่นแหละ
ไม่ผือตอนไหนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวตอนไปอีกทีนึงก็ได้
ไม่รู้เดี๋ยวดูถ้ากายมันลงมาหรือเปล่าไม่รู้
มันไม่บอกทีเหรอ
มันจะได้ลงมาหรือเปล่าไม่รู้ว่าไม่ลงแล้วไม่รู้ ถ้าไอ้กายมาแว่เดี๋ยวมันส่ง ให้
เออน่าจะอีกน่าจะอีกสักเดือนนึงอะเดือนสิ้นเดือนนี้อะมั้ง มันไล่ๆทำงานไล่ๆลงกันไป
เออ
โอเคนี่อยู่ไหนอะอยู่บ้านลุงเสกอะ
เออ อืม เพิ่งมาเมื่อคืนที่สี่แล้วกลับมา
ทำอะไรกัน
ได้นอนเลย
อยู่งานบวชอะ
เออไปงานบวชน้ำเหนีย บวชคริสเตียน
อ๋อ ตอนป้าส่งมาไอ้นึกว่าป้ายังอยู่สุราษฎร์เลย ถึงนั่งนึกอยู่ลูก
ไปนครไปจากนี่
ลูกไข่ จากนี่ไปสุด
ไปกับตาเดือนเมื่อวานเมื่อวาน
ตายนั่งยาว
ไปกับตาเดือน ไปกับตาเดือนแต่ก็ กล่าวว่าจะได้กลับหัวข้ามแบบพี่วัดกับพี่ออสพวกนี้ก็ไปกันไอ้เอ้พวกนี้พาครอบครัวไป
อืม
พวกนี้ไปนั่งแป๊บเดียวกลับกัน ตาเดือนนั่งเล่นดัมมี่อยู่เที่ยงคืนเลยออกมาจากนู่นมาถึงนี่ทีสี่แล้วกูถึงบ้าน
หลับบนรถเลย
อันนี้หลับไปนั่งมาฝนตกอะต้องช่วยกันดูทางมา ขากลับกลับแต่กับหลานแกสองคน แกกลับกับเพื่อนแกสามคนมานั่งเป็น
อ๋อ
โอมานั่งเป็นเพื่อนหลานแกขับกันมาคุยกันมาช่วยดูทางกันมาเรื่อย
เห็น
กลับมาสองคันกลับมา
เห็นเขาว่า แผ่นดินไหวแถวทะเลอันดามันนั่น
หามีอะไร มันไหวมันไหวมันไหวก็ไหวของมันอยู่อย่างนั้น
แลข่าวมา
แต่ไม่มีอะไรหรอก
แลข่าวไอ้มันว่าไหวห้าจุดสี่กิโลเมตรนะ ไม่ใช่ห้าจุดสี่กิโลเมตร ความแรงมันนะห้าจุดสี่ริกเตอร์เลย
ไม่เป็นไรหรอก เพราะ เขาอยู่ยังอยู่ มันไม่ได้ไปไหวที่ปากถ้ำเนี่ย
อืม นั่นแน่
แค่เขย่ารอบรอบด้านไม่รู้ ไม่รู้ปีไหนมันถึงจะระเบิด
ระวัง ระวังระวังไว้เห็นไอ้พวกดูดวงมันว่า
ภูเขาไฟ
ภายในเดือนนี้เลยจะมีสึนามิใหญ่วะ
พวกดูดวงมันก็ มันก็ ขาย ขายเพจของมันอย่างนั้นไงคนติดตาม เพจของมันเปิดดูแค่นั้นแหละ
อืม
มันได้รีวิวมันได้วิวพวกนี้ทำยอดวิวไง บางทีนี่ท่องเที่ยวก็ไม่มีใครกล้ามาแล้วกลัวสึนามิ
นั่นไง
ทั้งระเบิดบ้างอะไรบ้าง
พี่อัน แคปแต่งตัวหน่อย
มันไม่มีใครกล้าจะเข้ามาเลยเนี่ยภูเก็ตอะ
มีงานพอดี อืม
เดี๋ยวมีระเบิดเดี๋ยวมีสึนามิจนการท่องเที่ยวเสียไปหมดแล้วคน
นั่นไงเพิ่งมีระเบิดไปนี้
cancel ไปกันหมดแล้ว มันก็เลยได้โอกาสโจมตีการท่องเที่ยวด้วย
อืม
มันก็เลยประโคมกันใหญ่เลย
จะเอาสามจังหวัดชายแดนเลย
ทำให้คนเข้าไปดู ใจไม่ดีเลยไม่กล้ามา
มาม่าหน่อย
ยังไม่มีอะไรผิดปกติเลย ยังปกติดีทุกอย่าง
อืม ดีแล้ว โอเค
มันก็ไม่ เออโอเค
เดี๋ยวไปทำงานก่อนงานเด้งเข้ามาพอดี
โอเคโอเคโชคดีโชคดีได้ตังค์
ครับสวัสดีครับ อืม
มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกจากนั้นอีกห้าสิบเมตร
ป้า
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอย
อืม โทรไปบอกให้ป้า ส่งเอ กระสอบลมมาให้หน่อย
ส่งลงเหรอ
กระสอบลมที่เอาไว้ต่อยมวย
เอามาเพื่อ
เตะกระสอบก็ได้เตะคนไม่ได้ก็เตะกระสอบก็ได้
เป็นพี่แทนน่ะ
ปิดก่อน เออได้
เปิดนี้